ในปี สองพันห้าสิบ นะ ภาวะสายตาสั้นจะเป็นภาวะที่น่ากลัวมากของโลก หลายๆที่เนี่ยเขาก็พยายามจะมีเครื่องมือที่เช่นอ่ะพอพอวัดแล้วเนี่ยรู้แนวโน้มว่าคนนี้อนาคตสายตาจะสั้นขนาดไหนก็มี หรือว่าก็มีคนแนะนำว่าทำยังไงสายตาจะมีโอกาสสั้นเพิ่มน้อย อันนี้คือไม่ใช่กลุ่มเลสิกนะ อันนี้คือกลุ่มเด็กเนาะ ก็มียารักษาใช่ไหมถ้าไปเจอหมอก็จะมียา pilocarpine บาง concentration ก็ลดภาวะการเกิดสายตาสั้น หรือคุยกับน้องหมอตาเด็กคนหนึ่งบอกเขามีเลนส์แว่นตาบางอย่างเนี่ยที่ปรับโฟกัสให้มันอยู่หน้าต่อจุดโฟกัส ก็เคลมว่าทำให้สายตาสั้นช้า แต่ในขณะเดียวกันสิ่งที่คุณพ่อคุณแม่จะทำได้ต่อเด็กก็คือว่าไม่โยน iPad ให้ลูก น้องเนี่ยต้องทำกิจกรรม outdoor เนี่ยอย่างน้อยวันหนึ่งอ่ะให้ได้สักชั่วโมงถึงสามชั่วโมง ออกไปวิ่งออกไปเล่นข้างนอก การเล่นโทรศัพท์ติดต่อกันเป็นเวลานานเพิ่มภาวะที่เขาเรียก accommodation ก็จะทำให้มีโอกาสสายตาสั้นเพิ่มขึ้นได้ เพราะฉะนั้นการทำกิจกรรม outdoor โดยไม่ได้เล่นโทรศัพท์เลยเนี่ยวันหนึ่งให้ได้ เกือบเกือบสามชั่วโมงเนี่ยก็เป็นสิ่งที่พึงกระทำในคนที่อยากจะสายตานิ่งอยู่ที่เดิม แต่เดี๋ยวนี้ไอ้ไอ้ภาวะที่คนกลัวสายตาสั้นอ่ะมันกลายมาเป็นเรื่องที่ เขาหาเครื่องไม้เครื่องมือมาช่วยกัน predict นะเออคนนี้จะสายตาสั้นเป็นยังไง แล้วก็จะใช้ยาอะไรได้ไหมที่จะชะลอการเกิดสายตาสั้น มีทั้งแว่น มีทั้งยานะคะ เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่บางโรงพยาบาลเขาก็เปิดศูนย์เด็กเลยเพื่อตรงนี้นะ
เนาะ เฉพาะใช่ค่ะ
ดรตุลยา Community Care for Your Eyes เราให้คุณมากกว่าการมองเห็น หากใครสนใจเรื่องของสมายติดต่อมาทางดรตุลยา Community ตรงนี้เลยนะคะ